สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้จะนำเคล็ดลับการใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone มาฝากครับ ซึ่งโทรศัพท์มือถือ iPhone ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ นั่นก็คือ iPhone 12 Pro Max ใช้อยู่บนเครือข่ายของ dtac นะครับ ที่ผมอยากให้คุณผู้ชมสังเกตนิดหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือนี่ครับระดับสัญญาณครับผมจาก 4 ขีดไปอยู่ที่ 3 ขีดครับ แต่หากว่าเรากดรหัสนี้เข้าไปครับ สัญญาณจะถูกปรับขึ้นมาให้มีความแรงเพิ่มมากขึ้นครับผม รหัสที่ใช้นั่นก็คือสี่เหลี่ยม 3370 สี่เหลี่ยม และทำการโทรออกครับ สังเกตไหมครับว่าสัญญาณมาขึ้นมาเป็น 4 ขีดเลยครับ นี่ในส่วนของ dtac นะ เอ๊ะ แล้วมันใช้ได้เฉพาะ dtac หรือเปล่าอ่ะเราลองมาดูในส่วนเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้เป็น AIS ครับคุณผู้ชมฮะ เป็น iPhone 12 ธรรมดาครับ เราสังเกตว่าสัญญาณมี 3 ขีดเช่นกันนะ ตัวนี้เป็น AIS ใช้รหัสเดียวกันนะครับ สี่เหลี่ยม 3370 สี่เหลี่ยม และทำการโทรออกครับ สังเกตไหมครับว่าสัญญาณขึ้นมาเป็น 4 ขีด เช่นเดิมครับ ตรงนี้คุณผู้ชมอย่าสับสนกับอีกตัวหนึ่งนะ ที่มันเคยมีข่าวมาก่อนหน้านี้ว่า กดไปแล้วแบตเตอรี่จะประหยัดเพิ่มขึ้น 50%ซึ่งเรื่องนั้นไม่เป็นเรื่องจริงครับ เจ้ารหัสเดิมที่ว่าก็คือเป็นดาว 3370 สี่เหลี่ยมครับผม ในขณะที่โค้ดที่เราจะใช้กันอยู่ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม 3370 สี่เหลี่ยมครับผมสำหรับตรงนี้ครับ ส่วนจะว่าสัญญาณดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน หรือเพื่อเป็นการแค่รีเซ็ตอะไรยังไง ตรงนี้ไม่ทราบรายละเอียดจริง ๆ ครับ แต่หากคุณผู้ชมลองกดรหัสนี้ดู และพบว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือ สัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณผู้ชม ดีขึ้นเสถียรขึ้นใช้งานได้ดีขึ้นก็นับว่าเป็นประโยชน์ครับ ซึ่งการกดโค้ดนี้ไม่ได้ส่งผลเสียใดๆกับโทรศัพท์มือถือ iPhone ของคุณผู้ชมเลยยังไงเอาไปลองทำดูกันนะครับ ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงคอมเมนต์สอบถามกัน ส่งข่าวส่งคราวให้ดูกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ